สวัสดีครับ ผม วันนี้นะครับบริษัทธรรมมวลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะครับ พาทุกท่านมาเรียนรู้การก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับ หลายๆท่านนะครับ จะได้รู้แล้วก็จะได้มีวิธีในการที่จะ แก้ไขแล้วก็ ไปปรับปรุงให้ทำงานได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ผมพาทุกท่านมาเรียนรู้นี่นะครับ เป็นพื้นที่ที่ทำงานยากมากๆเลยนะครับ นะเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะเอาเครื่องจักรมาช่วย ในการทุ่นแรงได้เลยนะครับ เพราะว่า พวกรถเครนรถ นะปูนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปข้างในได้นะครับ เนื่องจากฝนตกมาแล้วเนี่ย หน้าดินนะครับจะเป็นตะโก้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะให้รถวิ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายๆท่านถ้ามีโอกาสได้เจอสภาพพื้นดินเป็นแบบนี้นะครับนะได้ดูคลิปของเราก็จะได้ไปปรับใช้แล้วก็ไป ทำให้งานไม่ติดปัญหาหรือไม่เกิดอุปสรรคนะครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มแห่งนี้นะครับ เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีขนาด 26 คูณ 46 เนี่ยฮะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ฝนตกมาเลยนะฮะ ดูครับ จากแดดเปรี้ยงๆนะฮะ นะฝนก็เทลงมาเลยนะครับ และดูครับ ดูเมื่อสักครู่นี้ผมยิงระดับไปแล้วนะครับ นะแล้วก็วางระดับไว้หมดแล้ว แล้วดูครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาครับ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียว และเราก็ต้องปรับระดับพื้นกันใหม่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นทรายนะครับ เพื่อที่จะ มาปรับระดับพื้น นะให้ได้ระดับอีกครั้งหนึ่งฮะ นี่ครับผมต้องมายิงใหม่แล้วก็มาวางระดับกันใหม่ เพราะว่า ครั้งที่แล้วนี่ทำไปเสร็จแล้วนะครับ แต่ฝนตกลงมาและดินถล่มลงไปนะครับ นี่ฮะ พอเรายิงระดับเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรีบเลยนะครับ เพื่อที่จะสั่งปูนเข้ามานะเพื่อที่จะเทลีนนะฮะเพราะถ้าเราไม่เร่งในการเทลีนเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ปล่อยให้ฝนตกมาและดินพังลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราทำงานซับซ้อน แล้วก็เสียค่าแรงด้วย นะแล้วมันก็ทำให้ พื้นที่ของ การเทลีนก็จะกว้างขึ้น นะเราก็จะเปลืองปูนด้วยนะครับ นี่ฮะ ทีมงานเราพอได้จังหวะเหมาะๆได้โอกาสดีก็เทลีนให้มันจบไปเลยนะครับ นะเพื่อที่ให้เราทำงานง่ายขึ้น ลีนนี่มีความสำคัญมากๆนะฮะ นะลีนเนี่ยจะทำให้ระดับพื้นเนี่ยครับเสมอกันแล้วก็ เวลาเราวางตะแกรงเข้าไป ก็จะไม่เกิดสนิมด้วยนะครับ นี่ฮะ นะทีมงานก็พอเทลีนได้นี่ยิ้มกันเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่ปรับระดับพื้นนะฮะนะที่เสาตอม่อเนี่ยนะครับที่ฐานรากเนี่ย นะทุลักทุเลกันเลยทีเดียวดูครับ ทีมงานนี่ คือทั้งเปียกทั้งแฉะทั้งเลอะนะครับนะสุดๆไปเลยนะครับงานนี้ นะก็ถือว่าได้เรียนรู้แล้วก็ได้ เผื่ออนาคตข้างหน้าเราเอาไปประยุกต์ใช้กับที่อื่นที่มีสภาพดินฟ้าอากาศแบบนี้แล้วก็หน้างานเป็นแบบนี้นะฮะจะได้รู้ว่าเราควรจะหยิบจับตรงไหนอย่างไรนะฮะจะทำอะไรก่อนหลังนะครับเนี่ยฮะ นะอันนี้เป็นตัวตะแกรงแล้วก็เป็นเสาตอม่อนะครับนะเมื่อเราเทลีนเสร็จแล้วก็จะวางตะแกรงกับเสาตอม่อเข้าด้วยกันนะแล้วก็ผูกยึดให้แน่น นะฮะเราก็จะเทฐานรากกันก่อนนะครับ ดูครับแหม ถือว่าเป็นการวางงานที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ นะแล้วดูฮะนี่ฮะการ แบบมาส่งแล้วนะครับ โอ้โห แหมคนขับรถส่งแบบนี้ก็ น่าใจ อย่างกับวัยรุ่นเลยครับมาถอยรถเข้าไปนี่ นะไม่กลัวรถติดเลยทีเดียวนะฮะ นะพอเราได้แบบมาแล้วเราก็จะเข้าแบบเนี่ยครับการเข้าแบบนะครับบางคนไม่เข้าเลยนะครับนะ ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าเปลืองปูนมากๆนะครับแต่ถ้าเข้าแบบเนี่ยเราก็จะฟิกในเรื่องของ ต้นทุนในการที่จะใช้ปูนได้นะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผมมีเงินเยอะผมมีตังก็เทไปเลยนะครับนะเต็มที่เลยฮะมันก็จะโอเวอร์ไปประมาณสัก 4-5 คิวนะครับคิวหนึ่งประมาณ 1,800 หรือ 1,900 ก็ อย่างน้อยก็ต้องติดประมาณ 6,000 นะครับนะที่โอเวอร์ไป แต่อย่างของบริษัทธรรมมูลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสเนี่ยต้องเข้าแบบเพราะว่าเราประเมินเนื้องานมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกินเนื้องานไม่ได้นะฮะ และดูครับโอ้โหทีมงานเรา นะก่อนที่จะเทฐานตอม่อนะครับก็ต้อง มีการสูบน้ำออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สูบน้ำออกเนี่ยนะครับน้ำที่อยู่ใน ตัวฐานรากนะครับเมื่อผสมกับปูนที่มีสเต็งสูงๆเนี่ยนะครับมันทำให้เนื้อปูนมันหายไปนะครับนะปริมาณน้ำมากก็จะทำให้พื้นปูนไม่แข็งตัวเท่าที่ควรนะครับ ดูครับนี่ขนาดสูบออกแล้วนะครับเนี่ย นะก็ยังมีน้ำขังอยู่เยอะอยู่นะฮะเพราะว่าน้ำใต้ดินเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับเขาจะซึมผ่านเพราะฝนมันตกหนักเนาะพอฝนมันตกหนักเนี่ยเราสูบน้ำออกพอสูบน้ำออกแล้วก็ยังมีน้ำที่ตกค้างอยู่ข้างในก็มันไม่สามารถที่จะสูบออกได้ก็ต้องเท ปูนเข้าไปนะครับ พอเทปูนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการฉาบด้านหน้านะครับ ปาดด้านหน้าให้เรียบนะฮะ และนี่ครับเป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.นะครับ นะเป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.เป็นกองช่างนะครับ ก็เข้ามาดูหน้างานด้วย นะเพราะว่าทุกครั้งทุกขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขั้นตอนไหนอย่างไรเราก็จะให้ทางทีมกองช่างเนี่ยเข้ามาตรวจสอบร่วมด้วยนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนอย่างไรเราจะได้แก้ไขได้เลยนะฮะ นี่ครับ กองช่างก็มาดูบ่อยนะครับนะแวะมาดูบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากองช่างก็ไม่อยากให้งานเนี่ยหลุดออกไปนอกเหนือจากแบบนะฮะ แต่ทีมงานบริษัททำมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะ มั่นใจเราได้เลยนะครับ ไม่มีการข้ามขั้นตอนแล้วก็ไม่มีการลักไก่แน่นอนนะฮะ และดูครับโอ้โหดูรถปูนครับ คือต้องใจมากๆฮะนะคนขับนี่ต้องใจเลยนะครับ เพราะว่า นะขับเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะทรุดตัว แล้วก็มีโอกาสที่จะนะติดหล่มได้เลยนะครับ แม้แต่ทีมงาน นะบริษัท NPC ก็ไม่หวั่นนะฮะ ขอให้ ได้เข้าไปเทนี่ก็โอเคแล้วนะครับ นะก็ถือว่าใจมากๆนะฮะของบริษัท นะ NPC นะครับ พอเราเท ตัว ต่อฐานรากเสร็จแล้วนะครับ ดูครับสภาพครับเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็น้ำขังทุกตอเลยครับ แล้วเราก็ต้องมาวิทน้ำกันแบบนี้ฮะ เนี่ยครับใครที่น่าจะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม นะในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าท่านไม่รีบท่านก็ นะผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ นะเพราะว่ามันสาหัสมากๆครับทุลักทุเลจริงๆผมเห็นแล้วผมสงสารลูกน้องเลยครับผมบอกตรง คือทีมงานนี่เปียกปอนเปียกแฉะกันหมดนะฮะ แล้วดูครับมันมีจังหวะหนึ่งก็คือเราจะต้องเทเสา นะตอหม้อนะฮะ นะเพื่อที่จะมารับเสาโครงสร้างนะครับแล้วรถปูนไม่สามารถเข้าได้ครับก็เลยจะต้องเอารถเครนเข้าไป แล้วผมก็กะว่ายืนจุดเดียวแล้วก็สวิงได้หมดเลยแต่ว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังไว้ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะรถเครนเข้าไปนี่ติดแงกครับดูฮะติดแงกเลย ต้องใช้ รถนะเทรลเลอร์มาดึงขึ้นนะครับ นี่ฮะพอดึงขึ้นมาแล้วก็ต้องมายืนอยู่บนถนนนะครับแล้วก็นอนบูมใส่พ็อกเก็ตเข้าไปดูฮะ นี่ครับ พอฝั่งด้านข้างในนะครับเสาข้างในนี่มันนอนไปไม่ถึงครับดูลูกงานทีมงานผมมาดูฮะลูกน้องฮะ โอ้โหต้องเข็นกันแบบนี้ครับดูฮะ โอ้โหใจลูกน้องก็สุดๆนะ เขาก็ช่วยกันเต็มที่ครับดูครับ เละเทะตุ้มเป๊ะไปแต่ก็ต้องช่วยกันจนทำงานให้ออกมาให้ดีแล้วก็ให้เสร็จนะ ดูครับกว่าจะเต็มแต่ละบ่อแต่ละหลุมนะครับ ทีมงานก็เหนื่อยมากๆฮะ และดูครับแม้แต่ ยากลำบากแค่ไหนเราก็ไม่ทิ้งนะครับขั้นตอนการทำงานของเราดูฮะก็ต้องเอาไวจี้จี้จี้เข้าไปให้ลึกๆนะฮะเพื่อให้เสาเนี่ยมันแน่นนะไม่มีตามดเลย แล้วดูครับโอ้โห สูบกันทุกวันนะครับน้ำเนี่ยนะฮะ นะเพราะว่าซึมจากขึ้นจากใต้ดินมาด้วยแล้วก็ฝนก็ตกทุกวันเลยนะฮะ นะแล้วก็สูบไปทีละหลุมทีละหลุมแล้วก็ ทำกันไป นะจะทำหลุมไหนก็สูบหลุมนั้นนะฮะ ดูครับโอ้โหมัน ทำงานกันสาหัสจริงๆฮะ ผมนี่สงสารคนงานเลยดูฮะโอ้โห บางคนนี่เท้าเปื่อยเลยนะฮะเพราะว่าเล่นอยู่กับน้ำตลอดเลยฮะทั้งวัน เสื้อผ้านี้ไม่มีจะใส่นะครับเนี่ย นะครับ <laughs> โอ้โห เพราะว่ามันตากแดดก็ไม่แห้งนะครับเพราะแดดน้อยครับ แล้วทำงานฝนก็ตกทุกวันนะครับ นะจนทีมงานนี่ นะสะบักสะบอมกันไปเลยทีเดียว นี่ครับเสาฮะ ฐานรากนะฮะนะเสาตอหม้อเสร็จแล้วนะครับ นะพอเสร็จปุ๊บเหล็กก็เข้าเลย นี่ครับปกติถ้า สภาพพื้นที่ดีๆนะครับ นะทีมงานไม่ต้องมายกแบบมาแบกแบบนี้ฮะนะสามารถที่จะเอารถเครนหรือเอารถเฮียบนะครับ ยก ลงเข้าไปก็จบเลยนะครับแต่ว่านี่ครับรถไม่สามารถเข้าได้ นะ ทีมงานก็ต้องแบกเข้ามาดูนี่ฮะ แล้วก็ทำสีกันนะฮะ นะวิธีทำงานของเราก็จะมีการเช่าเต็นท์นะครับเพื่อที่จะนำมาบังฝนนะครับนะเพื่อไม่ให้มีอุปสรรคในการก่อสร้างนะครับ นะก็ช่วยได้นะครับนะถึงฝนตกมาเราก็ยังสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ทำให้มันไม่ช้านะครับ นะ โครงสร้างหลังคาที่นี่ก็ดีไซน์ออกมาแบบเรียบง่ายนะครับเป็นทรงโค้งนะฮะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับทำงานง่ายนะฮะ แต่พื้นที่นะครับทำงานยากฮะ ดูครับโอ้โหกว่าจะทำจิ๊กซอว์กว่าจะขึ้นตัวทัดโครงที่1 2 3 4 5 6กว่าจะเสร็จดูครับฝนมาอีกแล้วฮะขนาดในเต็นท์ยังอยู่ไม่ได้ครับ เวลาเขาตกหนักๆนี่ในเต็นท์นี่อยู่ไม่ได้เลยนะครับ นะทีมงานก็ต้องหลบเข้าไปที่พักนะแล้วพอฝนซาฝนหยุดแล้วก็ออกมาลุยกันต่อนะครับ ทำงานก็ทำงานกันเป็นชั่วโมงเอานะครับ นะวันหนึ่งก็จะได้สัก 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าฝนตกลงมาเราก็ไม่สามารถทำงานได้ นี่ฮะ หลังจากที่เราประกอบโครงทัด 1 2 3 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอารถเครนเข้ามาตั้งเสานะครับ แล้วก็ประกอบโครงทัดกัน ดูครับขนาดเครนยังเข้าไม่ได้ฮะ แล้วก็ ต้องเอาแผ่นเหล็กนะฮะมาวางนะครับ มันก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปนะครับ เพราะว่า แผ่นเหล็กก็ต้องเช่าบริษัทรถเครนด้วยนะครับ ไม่ใช่เขาแถมให้นะฮะ แผ่นหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีหลักพันนะครับนะแล้วเราเอาเข้ามาเนี่ยครับก็ต้องมีเป็น10แผ่นนะครับ เพื่อที่จะให้รถเครนเนี่ยเหยียบแล้วก็เข้ามายืนตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งเสาโครงสร้างหลังคา เสาโครงสร้างหลังคานะครับ ทั้งหมดมีอยู่7ต้นนะครับนะฝั่งละ7ต้นไม่ใช่หมดทั้งหมดนะฮะฝั่งละ7ต้นนะครับนะสองฝั่งก็เป็น14ต้นนะครับดูฮะ นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็การรับน้ำหนักด้วยแล้วดูครับโอ้โหเครนยังต้องหดนะฮะ ฝนตกมาอย่างหนักนะฮะอย่างแรงเลยนะครับ นะเครนยังต้องหดบูมลงมาเพราะว่าเป็นห่วงนะฮะกลัวฟ้าจะลงนะฮะ อันนี้ครับโอ้โหหลังจากที่ฝนหยุดตกไปแล้วนะครับ เราก็ตั้งเสาต่อนะครับ แต่ดูสภาพครับโอ้โห เละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะฮะ ดูครับทีมงานนี่ โอ้โห น้องๆก็ ลุยกันน่าดูครับดูฮะจะทุลักทุเลยังไงก็ นะเต็มที่ครับโอ้โหกว่าจะออกมาเป็นรูปร่าง กว่าจะมาอยู่ณจุดนี้ได้เนี่ยนะฮะ โหลูกน้องนี่สะบักสะบอมกันเหลือเกินนะครับเหนื่อยกันมากๆฮะ นะแล้วฝนก็ตกดีมากๆเลยฮะตกตลอดเลยครับ นะ 3-4 ชั่วโมงตก 3-4 ชั่วโมงตกดูฮะ เนี่ยพอติดตั้งเสา โครงสร้างหลังคาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาสับทัด T1 นะฮะ มาแปะที่ข้างเสานะครับ เพื่อที่จะเซตระดับแล้วก็วางจุดวางระยะนะของตัวสับทัดให้เข้ารูปเข้าร่างนะฮะ พอติดตั้ง T1 แล้วเราก็จะ ติดตั้ง T2 T3 T4 นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นแปกันนะครับ นะ ทีมงานเรานี่โอ้โห สุดๆไปเลยนะฮะ นะตั้งเสาเสร็จขึ้นสับทัดต่อนะครับ แล้วดูครับมาอีกครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหมครับโอ้โห ตกดีจริงๆครับแหม ไม่เคยเว้นระยะให้เราได้ หายใจกันเลยทีเดียวครับ แต่ทีมงานเราก็ทำได้นะครับทำกันเป็นชั่วโมงเอา นะพอฝนตกมาเราก็หยุดนะพอฝนหยุดเราก็ออกมาทำกันต่อนะครับดูครับเสานี่เลอะเทอะมากๆนะเพราะว่า โอ้โหมันมีแต่ขี้โคลนขี้เลนดูว่าฝนตกอีกแล้วครับดูนะฮะ โอ้โห นี่ครับทีมงานมัน สาหัสจริงๆครับมันไม่ใช่ นะโอ้โหทำงานกันยากครับ ใครที่มีโครงการนะครับในช่วงหน้าฝนนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ เว้นระยะช่วงสักนิดหนึ่งนะฮะ นะพอให้แล้งๆสักหน่อยนะครับ ก็จะสามารถทำงานได้โดยที่ ช่างก็ทำงานง่ายนะครับผู้ว่าจ้างก็ได้ของที่มีคุณภาพนะฮะแต่ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยบางครั้งบางทีการทำงานที่มันยากๆเนี่ยนะฮะ ขั้นตอนที่มัน บางอย่างมันก็จะไม่ละเอียดแล้วมันก็จะคุณภาพก็จะหายไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราประกอบโครงสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการยกโครงหลังคาขึ้นนะครับ ดูครับโอ้โหความอลังการนะ เครนทั้งหมด4ตัวนะครับโอ้โหโครงหลังคานี้นี่ต้องใช้เครนทั้งหมด4ตัวเลยนะฮะเพื่อที่จะยกโครงหลังคาขึ้นสู่หัวเสานะครับ และดูครับโอ้โหขนาดเครนกว่าจะเข้าไปได้ก็ ทุลักทุเลเหลือเกินและนี่ครับมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แฝงอยู่นะฮะในช่วงฤดูฝนที่ ไม่ใช่พื้นที่ที่มัน สามารถที่จะเข้าออกง่ายนะฮะเราก็จะต้องมีการมาวางแผ่นเพจวางแผ่นเหล็กกัน นะเพื่อให้รถเครนเนี่ยสามารถไปยืนจุดที่ สมบูรณ์หรือจุดที่สามารถยกโครงขึ้นได้นะครับ คือมันไม่ใช่ว่าจะยืนกันมั่วๆนะฮะ นะจุดที่เครนยืนเนี่ยมันเป็นจุดที่ balance ที่สุดนะฮะ ดูครับ แล้วนี่ครับแหม ก่อนทำการยกนะฮะ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อฮะว่า สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมีจริงนะครับ นะผมนี่ทุกที่ที่ไปเนี่ยผมก็จะมีการขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็ขอให้ทำงานให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และทุกที่ที่ผมไป ทำงานผมมีการไหว้แบบนี้ ผมไม่เคยเจออุปสรรคหรือเกิดผลกระทบกับการทำงานของผมเลยนะฮะ แล้วนี่ครับแหมโครงสร้างหลังคา นะขึ้นแล้วนะครับ นะไปอยู่สู่หัวเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูความอลังการครับแหม โครงสร้างหลังคาไซส์ 26x46 นี่นะฮะพอยกขึ้นไปแล้วสนามก็จะดูกว้างแล้วก็ดูใหญ่โออา น่าเล่นเลยทีเดียวฮะดูครับ เป็นความสวยงามนะครับเพราะเป็นเสาโค้งนะฮะนะโครงสร้างสีดำด้วยครับดูแบบ รอบๆดุๆเลยนะฮะ และนี่ครับ หลังจากที่ขึ้นโครงสร้างหลังคาเสร็จแล้วก็จะมีการมุงแผ่นนะฮะ แผ่นนี้เป็นแผ่นหนาเลยนะครับ 0.4 เลยนะครับนะเป็นอลูซิงค์นะฮะ แต่ก็ถือว่าคุณภาพเลยนะฮะ คนงานผมเดินไปยืนแล้วไปไล่ยิงเนี่ยนะฮะ ไม่มียุบเลยนะครับ เดินได้สบายครับ ไม่จำเป็นต้องตรงแปด้วยครับ เพราะแผ่นมันหนามากฮะ หลังจากที่ยิงแผ่นเสร็จแล้วนะครับนะก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ กับโครงสร้างหลังคาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะฮะ ดูความสวยงามครับ โอ้โห เนี่ยสนามหญ้าเทียมที่นี่นะครับนะก็สามารถที่จะเปิดให้บริการได้แล้วนะครับนะใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ มาใช้บริการได้เลยนะครับ เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ไซส์เล่น 5 คนถึง 6 คนได้เลยนะครับนี่ฮะสวยงามครับนะการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับ โดยบริษัทธรรมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะดูครับ โอ้โห รายละเอียดไม่มีทิ้งเลยครับ ต่อให้งานจะทำยากเย็นแค่ไหนนะครับ เราก็ไม่ทิ้งคุณภาพนะครับนะงานของเราต้องสวยแล้วก็ออกมาดีที่สุดนะฮะนะบริษัทธรรมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ